เอา เอาเมื่อกี้ยายทำผิดแล้ว อันนี้สงสัยจะเริ่มใหม่ อันนี้ตอนนี้ ต่อเลยแล้วกันนะคะ เมื่อกี้นี้ ยายใส่มันลงไปใช่ไหมคะ ตอนนี้มันสุกแล้วยายก็จะใส่เผือกนะคะ โอเคใส่เผือกแล้วเดี๋ยวก็รอสักแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่ฟักทอง เดี๋ยวยายเอาอาวุธก่อนค่อยจิ้มว่ามันจะสุกหรือยัง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ รอให้เผือกสุกแป๊บนึงค่ะ โอ้ยเสียดายเมื่อกี้นี่ยายทำยังไงก็ไม่รู้อะ ความทำไม่ค่อยเป็น แต่ก็อยากจะอัดคลิป คลิปเลยหลุดไปเลยเมื่อกี้เนี่ย ใส่เกลือค่ะ นิดหน่อยนะคะ หนึ่งช้อนกาแฟโดยประมาณ ใส่ฟักทองเลยนะคะ ดำลงไปเลย <laughs> อันนี้ก็รอ ทุกอย่างสุกพร้อมกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ประมาณหนึ่งขีดที่ยายใส่ลงไป เดี๋ยวยายขอไปเอาช้อนมาชิมก่อนนะคะ อ่อนหวานนิดนึง นิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งขีด โอเค อร่อย เดี๋ยวเคี่ยวแป๊บหนึ่ง เปิดไฟเบาๆไว้ อืม เสียดายเมื่อกี้นี้จังเลยอ่ะ คลิป ไม่รู้ยายไปทำยังไง ทำไม่เป็น <coughs> เดี๋ยวรอให้สุกแป๊บหนึ่งนะคะ ยายเบาไฟไว้ เพราะว่าถ้าเปิดไฟแรงแล้วกะทิมันจะแตกมันไม่อร่อยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวก็ตักสามบ้าน <laughs> บ้านละถุงละถุงพอ ถุงเล็กๆไม่ต้องถุงใหญ่ เพราะว่าแต่ละคนก็อายุมากแล้ว มีโรคประจำตัวกัน คนละคำสองคำ แต่ถ้า ไม่เติมความหวานเลยมันก็ไม่ได้นะคะ ต้องเติมบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง แกงบวชของยาย แกงบวชสามกษัตริย์ นี่ค่ะ มีเผือก มีฟักทอง มีมันม่วงนะคะ หอมมากเลย อันนี้ก็ รอสุกอีกนิดนึง ประมาณ สองสาม นาทีก็ได้นะ น่ากินไหมคะ โอเค บ้านยายอะอยู่ค่อนข้างมาทางชนบท ห่างไกลความเจริญมาก อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเอง เวลาหนึ่งอาทิตย์ถึงจะได้ออกไปซื้อของมาใส่ตู้เย็นไว้สักครั้งหนึ่ง อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองอย่างเงี้ยค่ะ ทำขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเยอะ พอเยอะปุ๊บเราก็กินไม่ไหว เราก็ต้องตักแจก แต่ก็ไม่ใช่แจกใครนะ พี่สาวมีอีกสองคน อยู่บ้านบน อันนี้ยายอยู่ตรงบ้านล่างนี้ตรงติดถนนใหญ่ค่ะ ทางไปเขาคิชฌกูฏโอเคเรียบร้อย เสร็จแล้ว ยายปิดไฟเลยนะคะคลิปวิดีโอนี้ยายก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงยายก็ขอฝากให้น้อง เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดติดตามยายด้วยนะคะ ยายเป็นน้องใหม่ค่ะ ยังไงก็ผิดพลาดยังไงก็เดี๋ยวยายจะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ